สีเขียวแบบผู้ดีสุด น่ารักสุด เขาบอกเป็นอย่างนั้นเราก็ไม่ต้องรู้สึกผิดเนาะ แต่ราคาพักก่อนลองไปดูกันนะเราจะได้ต้นไม้อย่างที่เราต้องการหรือเปล่า อ๋อ นี่ต้นสนจริงเหรอ ใครไม่อยากตกแต่งเป็นเขียวแดง สรุปต้นสนปลอมไม่มีเหรอ สวัสดีค่ะ วันนี้พามาที่อิเกียบางใหญ่มาดูของตกแต่งธีมคริสต์มาสกัน ตื่นเต้นสุดๆธันวาแล้วจะปีใหม่แล้วนะคะ เราลองมาดูของตกแต่งบ้านกันจะได้ชุ่มฉ่ำหัวใจลองไปดูเลยค่ะ ช่วงนี้เป็นเทศกาลคริสต์มาสนะคะ ของตกแต่งเพียบเลย มีน้องหมีด้วย เราจะมาซื้อของตกแต่งคริสต์มาสกันนะคะ แล้วก็มาดูแบบต้นคริสต์มาสด้วยนะ ซื้อที่ไหนดีต้นคริสต์มาสน้องหมี ที่นี่ดีไหม น่ารักมากๆเลย ใครมีห้องใต้หลังคาหรือว่าห้องนอน ในคอนโดในหอก็ได้นะ คือชิลสุดๆ feel โรงแรมมากๆเลย อันยองค่ะเพื่อนๆ ออกมาจากอิเกียบางใหญ่มันติดกับเซ็นทรัลเวสเกตนะ เรามานี่ก่อนเลย อาหารเกาหลีค่ะ มาเติมพลังกันก่อน ใครชอบกินอาหารเกาหลีเหมือนกันมั่งดูสิเดือดปุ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 ดแล้วว่า ชอบกินอาหารเกาหลีสุดๆเลยค่ะ กินก่อนนะแล้วเดี๋ยวพาไปเดินเล่นค่ะ วันนี้เรามากินอาหารเกาหลีกันแบบไม่ได้นัดหมายนะคะ ดังนั้นก็คือชุดสีขาว เลยขอแบบน้องคะมีเอียงไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบ มีถุงกระดาษอันยองมาให้ น่ารักสุด เดินเหนื่อยๆมากินแบบร้อนๆแซ่บๆนะ มีความสุข แต่หวานเนาะออกหวานๆนะแต่ว่าหวานๆนะ ทีนี้ข้าวโพดที่เป็นเครื่องเคียงเติมฟรีอะ อร่อย เหมาะกับธีมมาอีเกียวันคริสต์มาสของเราสีแดงๆ สดชื่นมาก ทุ่งดาหลีก็ชอบอ่ะ ขอให้เป็นอาหารเกาหลีเถอะ อร่อยค่ะ มาพักความเหนื่อยกับนี่เลยสควีตเขาบอกว่าเป็นความหวานจากน้ำตาลของผลไม้เลย จะลดหวานก็ไม่ได้เพราะว่าเป็นเบสผลไม้ แต่คือมัน ก็หวานนะ แต่มันอร่อยมากเลยอะแต่ก็หวาน แต่หวานจะรู้สึกผิดไหมนะ เขาบอกเป็นอย่างนั้นแล้วก็ไม่ต้องรู้สึกผิดเนาะ โอเคค่ะ ตรงเข้าไปอีเกียกันเลยธีมคริสต์มาสกำลังรอเราอยู่ อบอุ่นมากแบบ cozy สุดๆค่ะ ห้องครัวที่เป็นธีมแบบ เขียวแดงเนาะดูอบอุ่น มีความไก่งวงไก่งวงอะไรอย่างเงี้ยทำขนม กินเป็นอย่างเดียวอะทำไม่เป็นอะ ไปไม่ถึงแผนกคริสต์มาสสักทีค่ะ โดนตกที่โคมอะ คือเลี้ยวเข้ามาเพราะผืนแดงนี่เลยอะ โห สวยจริงๆอะ เหมาะกับธีมสุด แต่ราคาพักก่อน ทุกคนพรมขาวนี้ได้นะ เอาพรมขาวนี้ไปวางเป็น prop ก่อนได้ค่ะ เออมันเป็นขาวสวยขาว snow แล้วก็มีสีอื่นด้วย สีนี้ก็ได้ สีนี้ก็เข้า ของจริงมันจะออกทองทองน้ำตาลน้ำตาลนะ อันนี้มันเป็นแบบ น้ำตาลอ่อนไปนิดนึงในกล้อง นี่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  ได้ทั้งคู่ค่ะ แต่สีขาวจะเข้ากว่า ถ้าเป็นต้นไม้สีเขียวก็แบบ ตกแต่งเขียวแดงอย่างเงี้ย เธอดูสีเขียวสิสีเขียวแบบผู้ดีสุด แต่ขาวนี่คือสวยเลยต้องเอาไปอ่ะ คือตอนนี้เตารอต้นคริสต์มาสใหม่อยู่เพราะว่าอยากได้ไซส์ใหญ่ขึ้นก็เลยจะลองดูที่อิเกียว่าเขามีไซส์ที่เราต้องการไหมเพราะว่าอยากได้ เขาเรียกว่าก้านต้นมันอะที่มันดกๆฟูๆหน่อยอะแล้วก็สั่งของเล่นมาเรียบร้อยค่ะไว้รอบต้นคริสต์มาสก็คือเป็นแบบรถไฟปูนๆอะของตกแต่งมาแล้วเยอะเลยนะ แต่ต้นยังไม่มาลองไปดูกันนะเราจะได้ต้นไม้อย่างที่เราต้องการหรือเปล่าหรือว่าเราจะได้ซื้อที่อื่นแทนที่นี่จะมีต้นสนสดด้วยนะคะคือเอาไปตกแต่งเสร็จแล้วก็มาคืนที่อิเกียได้แล้วเขาก็จะเอาเงินคืนให้ด้วย เจ๋งมากๆเลยแต่เราไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพเนาะแล้วก็มาคืนลำบากนิดนึงค่ะ วันนี้เราจะดูของรวมๆพร้อมกับตกแต่งบ้านนะเพราะว่าเรากำลังทำบ้านใหม่ด้วยเนาะรวมกันแล้วก็ไปส่งที่เชียงใหม่เขาบอกว่าแบบค่าส่ง500กว่าบาทเองแล้วก็ถ้าเราซื้อพวกเกี่ยวกับตู้ ครบเท่าไหร่เท่าไหร่บาทเขาก็ส่งฟรีให้ทั้งหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนๆจะซื้ออะไรก็ลองมาสอบถามเขาดูก็ได้นะ อันนี้จะเป็นไฟประดับ LED นะคะราคานี้แล้วก็เป็น ลูกตุ้มประดับอ๋อ399คือ42ลูกเธอก็ทั่วต้นไม้อยู่นะ พวกนี้ก็จะเป็นแบบดอกไม้แห้งหอมค่ะใส่แก้วขวดแก้วเล็กๆอ่ะแล้วก็เอาดอกไม้แห้งหอมเนี่ยใส่ไปในขวดแก้วแล้วก็วางบนโต๊ะได้น่ารักนะหรือจะโรยเป็นแบบตกแต่งบนโต๊ะอาหารก็ได้ค่ะ ในที่สุดเราก็เจอแล้วนี่ค่ะ อ๋อนี่ต้นสนจริงเหรอ ต้นสนจริงนะข้างบนมันจะเป็นแบบ กิ่งก้านสาขาคือความต้นจริงอะ ราคา1,990เอามาคืนได้นะคะเขาก็จะ มีเงินคืนให้แบบ เท่าไหร่อ่ะ อุ้ยน้องมาเป็นแบบนี้ค่ะ นี่เขาก็จะมีเป็นลูกๆขายเป็นเซ็ต ไซส์เล็ก กี่ลูกอะไรอย่างเงี้ยอันนี้นะเราซื้อตัวนี้มาทั้งหมดแล้วอะน่ารักมากๆเลยอะจะเป็นลายอื่นนะเป็นหมาแมวน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใครไม่อยากตกแต่งเป็นเขียวแดงก็จะมีสีแบบ เงินน้ำเงินทองต้นแบบนี้ก็สวยนะต้นทองต้นเงินอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบนี้ตกแต่งได้เหมือนกันราคาอย่างนี้เลย25ชิ้นนะ299โอเคอะ คือสีสวยอะ ราคานี้คือเนื้อโอเคค่ะ เฮ้ยสวยอะ ธงเทียนก็ต้องมีนะคะที่วางเทียนที่ใส่เทียนแบบนี้ก็ต้องมีข้างๆน้องเขาเลย อุ้ยเป็นไอเดียเนาะจริงๆต้นสนสดสวยเหมือนกันนะ น้องดาวอันนี้เป็นโคมไฟได้ด้วยนี่ เป็นโคมไฟค่ะสวยเนี่ยเห็นไหม เอาตกแต่งโต๊ะได้เขาขายเป็นแยกเหรอ โป๊ะโคม ถ่านโคมแยก แยกกัน สวยเนาะไปตกแต่งบ้านค่ะสรุปมันคือกระดาษแบบนี้นะคะนี่เขาเลยแยกขายไงอันนี้คือ200กว่าบาท1ชิ้นก็คือน้องดาว แล้วก็ เนี่ยเราก็ต้องต่อข้างในเข้าไปอีก1ชิ้น ใช่ปะแล้วก็มีไฟอีก1ชิ้น อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะต่อออกเป็นอย่างนี้เลย คือบางอันอะเราอยากได้เป็นร้อยลงมาจากด้านบนอะเราก็ไม่ต้องซื้อฐานไงราคาฐานก็อีกราคาหนึ่ง อันนี้แบบ เจ๋งมากๆเลยอะเป็นกล่องใส่ของขวัญทั้งหมด24ใบอย่างเงี้ยค่ะ เห็นปะเขาให้เราประกอบเองคือเป็นจับฉลากของข้างในกันเลยเอ้ยฉันเบอร์อะไรฉันได้เบอร์อะไรจับมาข้างในเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่ในกล่อง อันนี้ไอเดียดีมากเลย สรุปโซนของตกแต่งคริสต์มาสของอีเกียก็อยู่ชั้นล่างสุดนะคะจะมีแค่ตรงกลางแค่นี้เอง signature เขาหรือกิมมิคเขาในปีนี้ก็คือต้นสนสดแล้วก็ซื้อไป 1,990 ก็เอามาคืนก็จะได้เงินคืนมาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ นี่น่ารักมากๆเลยพอตกแต่งรวมๆกันแล้วค่ะสวยมากๆเลยดาวนี้ก็ควรจะอยู่ในห้องแล้วด้วยนะมันเป็นกระดาษเองแล้วก็ประกอบง่ายมากๆค่ะแล้วก็แดงๆเขียวๆเนี่ยสวยมากๆเลยสรุปต้นสนปลอมไม่มีเหรอไปถามเขาก่อน สรุปต้นสนสดนะคะนำเข้าแล้ว import มาจากต่างประเทศเลยก็คือถ้าเราซื้อ 1,990 วันนี้เราเอาต้นสนสดมาคืนเขาก็จะ voucher 800 บาทมาให้เรา คือเขาก็จะไปทำประโยชน์แหละเขาก็จะไม่ทิ้งต้นสนของเรานะคะแต่เราก็เก็บไว้ไม่ได้นานอ่ะเนาะก็ต้องมาคืนเขาเพื่อเอา800 บาทคืนสรุปก็จะเสียอยู่แค่พันต้นๆคุ้มอยู่นะแล้วก็ได้ต้นสนสดด้วยอ่ะเฮ้ยมันสวยนะของจริงคือมันดูสดชื่นกว่า ลองมาดูค่ะ สรุปวันนี้เราไม่ได้ต้นสนกลับจากอีเกียนะเราก็จะไปซื้อต้นสนที่เป็นต้นสนปลอมเนาะเอาไว้ใช้อีกนานๆหน่อยอะค่ะ หลายๆปีเลยแล้วก็เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆมาดูรีวิวการจัด ธีมคริสต์มาสของเราที่บ้านนะคะว่าเป็นยังไงวันนี้เราก็ซื้อแค่ของแบบอ c เซสซอรี่ตกแต่งไปก่อนเนาะ อีกมุมหนึ่งที่อยากให้มากเลยคือมุมเทียนหอมค่ะ คือมันจะเป็นแบบตัวเทียนเฉยๆเลยเนาะ แล้วเราก็ซื้อกระถางสวยๆที่แบบเหมาะกับธีมที่บ้านเราอย่างเงี้ย คริสต์มาสอย่างเงี้ยมาใส่ตกแต่งเพิ่มค่ะ พรมนี้สวยแล้วก็ใหญ่มากทุกคน ดูราคาค่ะ มันเป็นเหมือน knitting อะ
เรียนลูกค้าอิเกียทุกท่าน อิเกียร่วมฉลองเทศกาลคริสต์มาสกับบุฟเฟ่ต์สไตล์สวีเดน
เฮ้ยสวยมากเลยนะ ดูด
ให้คุณได้ลิ้มลอง
ิ อ๋อเขามีไซส์เล็กด้วยค่ะ
Dear e-customer,
เนี่ยไซส์เล็ก
IKEA invite you to join our Swedish Christmas Buffet
มันจะเป็นแบบ เขียวถักๆดูดีมากๆเลยอะ
between 13 until
น้ำเงินนี้ก็ใช่ย่อยนะคะ ตกแต่งได้เหมือน กัน
23rd of December.
ว่าอดได้ต้นคริสต์มาสนะทุกคน ทำไมเราไม่ถามเขาก่อนก็ไม่รู้ มันไม่ได้มีต้นสนที่แบบไม่สดนะ ต้นสนประกอบไม่มี มีแต่ต้นสนสดที่อีเกีย ตลกก็ไม่ถามเขาก่อน เดินไปเดินมาก็แบบหาไม่เจอ แล้วก็ถามเขาว่ามีต้นสนแบบ ที่มันเป็นต้นสนปลอมคริสต์มาสไหมคะ ไม่มีค่ะ มีแต่ต้นสนสดอะไรอย่างเงี้ย ตลกดี โอ้ยน้องสวยมากนะ พามาดูโคมไฟปลอบใจแทนค่ะ มันบางแต่มันโค้งดูดีมากเลยอะ เหมือนน้องโค้งคำนับอะ สวยนะ ไปค่ะ ปลอบใจจากการหาซื้อต้นคริสต์มาสไม่ได้ พามาดูโคมไฟกันก่อน เอ้ยน้องเห็ดกำลังนิยมนะ น้องเห็ดเนี่ยน่ารักมากๆเลย ไปค่ะ เราจะตัดภาพไปตกแต่งต้นคริสต์มาสกันเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ